สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายกองทัพ กับประเทศ Alpha City เป็นประเทศที่ผมได้ไปเจอมาใน ช่องของใครวะ ช่องของดำปะ DOM อ่ะ นั่นแหละ ผมรอสอบ What City อยู่นะครับ แต่ว่าผมสอบอัลฟาผ่านมาแล้วก็คนน้อยมาก ก็จะมารีวิวเซิร์ฟให้ดูว่าเซิร์ฟเป็นยังไงนะครับ airdrop ว่ะ airdrop อยู่ไหนอ่ะ airdrop อยู่ไหนอ่ะ อ๋อหัวกะโหลกยัง โอ้โห อยู่นี่เลยเหรอ เกิน กูอยู่นี่เนี่ยตอนเนี้ย โอ้แต่ประเทศนี้ airdrop ถูกปล่อยอันนั้นมากนะ ดังไป เฮ้เค ประเทศนี้ก็มีแค่ประมาณ 41 คน จริงๆที่ผมมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็เพราะว่าเซิร์ฟ lazy เนี่ยมันปิดนะครับ มันปิดยาวเลย เล่นแก้เบื่อก่อน จริงๆผมเล่นเซิร์ฟ lazy นะเป็นประเทศหลักนะครับ ก็เป็นตำรวจ แต่ว่าประเทศนี้เป็นประชาชนอยู่ เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากประชาชนนะครับ ตังค์มีเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย มันกดยากมากอะ ปกติเล่นแต่ lazy นะครับผมก็ไม่ได้เล่นประเทศอื่นเลยนอกจาก lazy นะครับ เล่น lazy เป็นหลักเลย ประเทศนี้คนน้อยมากเลยลื่นนะ จริงๆอยู่ที่ประเทศด้วยแหละครับผมมันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ด้วย มันไม่ได้อยู่ที่แบบ อันนี้หรอก รถน้ำมันจะหมดปะวะเนี่ย กูดูน้ำมันยังไงวะเนี่ยเห็นเนี่ย อันนี้เริ่มแรกเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนอยู่ในเมืองแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง โอเคถึงในเมืองแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองแล้วนะครับผม ลื่นโคตรลื่นเลยอ่ะดูดิคนเล่น 41 คนเอง แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันก็ไม่สนุกนะครับผม คนเล่นน้อย มันต้องไปเล่น lazy เว้ยทุกคน แรกก็ได้ความกระตุกนิดหน่อยหน่วงนิดหน่อยก็รับได้นะครับ ดีกว่าแบบเล่นกับคนน้อยๆอย่างเงี้ยผม ไม่โอเคนะ มันติดต่อยาก โอเค ล็อกรถไม่ได้ด้วย กูอย่างชอบเลย แต่ว่ากดเหมือนเดิมนะครับ กดอันนี้เหมือน lazy เลยนะ กดตังก่อนแป๊บนึง กูมีตัง 2,000 เองเหรอ อะไรทำไมมีตังน้อยจัง ถอนมา 1,000 ละกัน อ่ะโอเคพอ เติมน้ำมันก่อน สภาพรถกูไม่น่าไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย หาปั๊มน้ำมันก่อนแถวเนี้ย มีปะอยู่นี่ ไม่ตัด ไม่ถึงกิโลไม่ตัด เออแต่รถแดง อ้าวกูทำอะไรมารถแดง อะไรเนี่ย สภาพเอาอีกอะ อ๋อกูอย่างชอบเลยเพื่อน เฮ้อ มาเล่นแก้เบื่อเฉยๆไม่ได้ มันไม่มีเซิร์ฟแล้วว่ะมันแบบน่าเบื่อใช่ปะ สอบวอซิตี้ก็กำลังสอบอยู่ อนาคตดูไว้อ่ะก็คิดเอาละกัน หยอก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  ต่อยยังไม่เก่งจะเข้าดูไว้ละกู จริงๆอยากอยู่ดูไว้นะว่าแม่งเท่ดีวะ โอ้ย ไม่รถพัง รถไม่พังก็อันนั้นแหละไอสัตว์กูดูแล้วเนี่ย เราจะไปเปลี่ยนรองเท้าด้วยทุกคนรอก่อน ทำไมมันไม่ได้วะเติมได้ละ เติมไปโอ้โห 14% สวรรค์ช่วยเอากด F2 เรียกกระเป๋าอีกแก มันต้องกด G นะครับผมมีแค่นี้เองสภาพคือแบบไม่น่าได้แล้วอ่ะตอนนี้ดูดิ โอ้อย่างชอบตัวเองเลยวะ อะไรนักวะเนี่ย ก็คือเพิ่งมาเล่นไงเลยไม่รู้ว่าต้องทำงานอะไรบ้างนะครับอยู่เลซี่ก็ยังมีมะนาวคอยแบบแนะนำไง อยู่นี่ก็คือไม่มีใครเลยก็คือมาเล่นเดี่ยวๆอ่ะแต่ก็ไม่ได้เล่นเป็นประเทศหลักหรอกนะ เล่นเป็นแบบแก้เบื่อเฉยๆพอดีเลซี่มันอันนั้น มันปิดนะครับ แล้วอู่ช่างอยู่ไหนวันนี้ต้องไปช่างเหรอ กูเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย อู่ช่างอยู่ไหนอะ ร้านซ่อมรถโหมึงไปอยู่อะไรไกลกูถาม อ๋อนี่ไง โอเคนี่ก็ได้1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกแล้ว ก็จะไปแต่ละทีนี่กูก็เหนื่อยเหลือเกินนอ ไปซ่อมรถก่อนละกันโอเคตัด มึงดูสภาพดิเวลาซ่อมรถอะดูสภาพ ดูสภาพเอาอย่างชอบเลยสภาพคือไม่ได้เลยนะเนี่ย อะไรเนี่ยดูโทรศัพท์รอแล้วกันนะครับโอ้โหซ่อมรถอะไรนานวะ ก็ถามจริง ซ่อมรถอะไรนานมากเดี๋ยว เฮ้ยเหมือนอาเฉินเลยว่ะอาเฉินนะเนี่ย เล่นเหมือนอาเฉินเลยว่ะ แต่ไม่ใช่อาเฉินนะมันแต่งตัวเหมือนอาเฉินเฉยๆ โอ้ ตกใจหมดเลย อย่างชอบอ่ะ โอเคตัดไปตอนรถเสร็จหลักกัน ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับประเทศนี้ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย ไปต่อยนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปต่อยแล้วตัดก่อนบ๊ายบายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาโอเคต่อกันเลย เปลี่ยนเสื้อมาด้วยอะไรมาด้วยโอ้โหแม่งตะกี้หลุดด้วยนะ ดูหน้ากูยังโบอ่ะดูดิเพื่อน เดี๋ยวไปถามกันจะว่าเลเบลอยู่ไหนเงินเข้าธนาคารเฉยเลย100 บาท ค่าอะไรเอ่ย อุ้ยได้รับอะไรอีกอะอะไรอะคืออะไรกาชาเหรอ เปิดแม่งเลย โอ้กูอย่างชอบเลยควายอะไรเนี่ยโอ้ แล้วไปกระลาดกันดีกว่า แม่งเซิร์ฟนี้คือไม่ไหวอ่ะ การแต่งตัวคือโอ้โห กูหนหวยกูหัวร้อนเลยอ่ะเอาง่ายคือหัวร้อนเลยอ่ะจริงๆ แต่งตัวอะไรไม่ได้เลยทับกันหมดเลยแต่ว่าอันนี้ดีนะครับผมอะไรนะเขาเรียกอ่ะ อันนี้ดีนะเขาเรียกสังคมดีนะครับ ผมบอกเลยว่าสังคมดีนะครับผม ไม่เลาะแหละ เห็นปะในตัวเมืองไม่แหลกเลยนะ มันง่ายๆเลยทีนี้ แล้วเราไปถามกันว่าเลเบลอยู่ไหน โอ้ยังไงกระดาษเต็มเลยอ่ะ
อะไรนะครับ มาดูหน่อยมาดูหน่อย
เฮ้ยกระดาษเต็มเลยเว้ยคนอ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียนี่แต่งตัวเป็นเฮีย
ใครเขาสั่งให้มึงไปใส่สปอยเลอร์เนี่ย
ไอ้เฮียนี่แต่งตัวเป็นเฮียเฉินเลยมึงไอ้ต้องเฮียเฉินปะเนี่ยไอ้สัตว์ฮะ ไอ้เฮียกูเจอเฮียเฉินว่ะ
แต่ผมเห็นแก่พี่ผมไม่ใส่แล้ว
ไอ้เฉินก็เฮียแล้ว
ลง
ดังๆเลยพี่
กูเจอเฮียเฉินก็เฮียแล้วเนี่ย กูเจอเฮียเฉินว่ะ
หวานเจี๊ยบ เสียงเครื่องยังหวานเจี๊ยบเหมือนเดิม
โอ้ดูดิ
โหผมโคตรคิดถึงพี่อะ
โอ้โหกูนึกว่าเฮีย
เฮียแจ๋ววะ
โคตรจะคิดถึงอะแบบ
เฉินของจริง
บัตรพี่หายอะ
อะไรนะ
ดูดิ
ผมว่าพี่อยู่กับอีกคนนึง
บัตรหายแล้ว
เฮียเฉินนะเฮียเฉินนะดูดิ
เดี๋ยวดังเสียงเกมแป๊บหนึ่ง
เอ้า
เสียงน้องเลยเอ้า
เฮียเฉินนะเนี่ยเฮียเฉินนะเนี่ยเฮียเฉินนะเนี่ยไอสัตว์กูพูดเลยเฮียเฉินนั่นน่ะ กูอย่างฮาเลยเฮีย
ไม่ขายครับ
แปลว่าใคร
อยากเก็บตังค์ใส่เกาะอยู่พี่300,000ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เออดีแล้วดีแล้ว คนนี้คืออึ่งคนนี้คืออองลีใช่ไหม
อะไรอะอองลีเฮียอะไรอะมึงดูตากูอย่างดำมาปากอย่างดำมาครับผม
นี่อึ่ง
อ๋อมาอยู่นี่กันหมดเลย
นี่อึ่งนี่อองฮะ
อ่า
ไม่ทำงานกันหรอไม่ทำงานกันหรอวะเนี่ย
เดิม
โอเคนี่อึ่งนี่อ่างนะ
โจด้วย ฮะ
โอ้โหกูนึกว่าเฮียเฉินของจริงอ่ะดูดิ
ผมเร็ว
กูเกินไปนั่นน่ะ
อะไรวะ
<laughs> คนต้องการทอมมี่นะพี่
แต่เจียวทองอะนะ
ถ้ามีแบบ
เอเคคู่ของเราไงพี่
กุชชี่ใช่เลย ดูดิกูอย่างชอบอ่ะกูนึกว่าเฮียเฉิน
คือทอมมี่คุณไม่รู้เหรอ โลซอมบี้อ่ะ
ไม่รู้จักหรอครับทอมมี่
ถอยถอยกูจะดูเฮียเฉินถอย
โหอเมริกาอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> โคตรเท่เลย มึงก็ทำหาทำเนาะ มึงก็หาทำเนาะเซิร์ฟเนาะโอ้ มีอะไรบ้างอะเนี่ยอยู่ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างในเรเบลอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้แค่เรเบลอะ น่าจะฟาร์มยากพอสมควรนะเซิร์ฟเนี้ยพูดจริง ปุ๊บเอากูอยู่ข้างในทำไมอะอ๋อได้อยู่โทษทีแล้วไป นี่ก็เฮียเฉินอีกวะเนี่ยโอ้โหกูนึกว่าเฮียเฉินอีกไอ้ห่า ได้ถามเขาไหมว่าเลเวลอยู่ไหน น่าจะเป็นจุดรับสมัครงานเหรอ ใช่เหรอ มีอะไรวะ มีซ้อมที่ซ้อมต่อยปะ Warzone อยู่ไหน อ๋อ Warzone อันนี้เหรอ Warzone ไป Warzone ดีกว่าทุกคนกูไม่อยากอยู่กับ อันนี้ละ ไป Warzone ดีกว่าปะ โอเคตัดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตัด โอเคถึง Warzone แล้วนะครับผมก็ เหมือนเดิม อยู่ถึง Warzone ละ ดูว่าจะเข้า Warzone ได้ไหมได้มุ้ยได้มุ้ย เดี๋ยวมาดู Warzone จะมีใครไหม ต่อยปาก Warzone แม่งเลย Warzone ลบปืนทั้งหมดและสมัครเข้า Warzone เฮ้ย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  ใครเปิดเพลง เอามึงเปิดเพลงด้วยเอาโคตรเท่เอา กูอย่างชอบเลย มีเพลงให้กูด้วย กูอย่างชอบเปิดเพลงให้ด้วยป้าไปแล้ว บ้าไปแล้วโอ้นี่ Warzone เป็นแบบนี้เหรอทำไมมันดูจังจังวะเนี่ยโอ้ ทับได้ปะเนี่ย ทับได้ไหมนี่ ทับได้ อ้าวแล้วเกิดยังไง อ๋อ ไม่ข้าจะนอนอยู่แบบนี้ใช้เงิน5 บาทมาเกิดดิโอ้ Warzone ต้องเสียตังค์ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห LAZY ไม่เสียนะ5 บาทก็มีค่านะครับผมพูดจริงๆ โอ้โหอย่างชอบเลยอ่ะ โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวออกแล้วไม่มีอะไรละ เอาตาลอยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม ไม่ไหวไม่ไหว เซิร์ฟนี้คือแบบมันไม่ใช่อ่ะอะไรอ่ะ คือถ้าให้แต่คะแนนเต็ม 10อ่ะผมให้8แล้วกันนะ2ก็คือนะครับตะกี้ผมเข้า Warzone มาครั้งแรกที่ไม่ได้อ่านให้ดูคือตก map นะเว้ยคือแบบกด Warzone เข้ามาคือตกน้ำอ่ะ แล้วก็คือ2ก็คือเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะก็คือแบบใส่เสื้อผ้าอะไรก็ตก map ไปหมดเลยคือแล้วก็คือแบบ ยังไงดีอ่ะ คือยังน้อยอ่ะ คือเสื้อผ้ามันยังน้อยนะครับผมกุชชี่ดำก็ไม่มีนะ โอเคเอาไว้จะเพียงเท่านี้ก่อนละกันอีก8คะแนนก็คือสังคมดีมากพูดเลยว่าสังคมโคตรดีทักปุ๊บตอบปั๊บเลยนะครับผมก็สังคมดีมาก ตอนนี้ผมน้ำมันหมดแต่ผมบอกให้คนมารับแบบโอ้โหมากันทั้งแก๊ง เพื่อรับกูคนเดียวกูก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องมาขนาดนั้น แต่ไม่ได้อัดให้ดูนะ โอเคแก๊งเฮียเฉินตัวปลอมแต่แกแหละแม่งมากันทั้งแก๊งเลยอะ แต่ยังไม่เห็นเฮียเฉินนะตอนนั้นอะ โอเคเจอกันใหม่ part หน้า bye bye ยกยักยึกยักมาดูดมาดูดไหมล่ะมึง เอามาดูดไม่ได้วะอยู่นี่ โอเคเจอกันใหม่ part หน้า bye bye เจอกันทุกคนจุ๊บจุ๊บ